Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.
ก็สวัสดีวัยรุ่นไฟเซอร์ทุกคนด้วยนะครับ ก็วันนี้พี่ก็อยู่กับเว็บ Diamond Land นะครับ ก็คือสปอนเข้าแล้วนะครับน้องๆดีใจกับพี่ด้วยนะครับ เย้ ก็เอาเป็นว่าวันนี้พี่ก็แบบ ไม่ได้แบบว่าพี่ไม่ได้เติมเข้าไปเองนะครับ ก็คือสปอนเขาเติมให้พี่นะครับ ก็คือเขาอยากให้พี่มารีวิวเกมใหม่นะครับน้องๆว่าเกมอะไรก็เดี๋ยวพี่จะเข้าไปให้น้องๆได้รับชมนะครับ ก่อนไปรับชมคลิปนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องพี่ด้วยนะครับน้องๆแล้วก็กดไลค์คลิปนี้ด้วยนะครับ มาไป อะไรวะเนี่ยแจ้งเตือนอะไรวะ ในวันที่สิบของทุกเดือน เราจะทำการลบข้อมูลประวัติการสุ่ม ยอดเงินและข้อมูลผู้ใช้อะไรอะไรก็ไม่รู้นะครับ พี่ไม่สนใจ นี่เลย กาชาปอง เขาบอกว่าเกมใหม่ก็คือเกมนี้เนาะที่แบบว่าอยากให้พี่มาอธิบายให้น้องๆได้ฟังกันก็คือว่า เกมนี้ก็คือ ไอ ดี การันตี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะน้องๆก็คือว่าได้ ไอ ดี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยเนาะก็คือว่าอันนี้ก็คือเรื่องสมมุตินะครับน้องก็คือว่าถ้าพี่กดสุ่ม ไอ ดี ปุ๊บตอนสิบโมงเป๊ะๆเลยนะ ก็คือว่าถ้าเว็บเขาเติมมาปุ๊บพี่กดสุ่มคนแรกก็คือได้ไปนะครับ ก็คือพี่คนแรกนะถ้าพี่กดสุ่มปุ๊บ แล้วคนที่แบบว่ามาสุ่ม ต่อจากพี่ก็คือไม่ได้นะครับน้องๆ แต่พี่ไม่ได้ไปสุ่มนะ อันนี้เป็นเรื่องสมมุตินะเข้าใจที่พี่พูดปะเนี่ย ก็ถ้าคนที่คนที่มาสุ่มต่อจากพี่ไม่ได้ใช่ไหมก็ต้องรอช่วงตอนหกโมงเย็นเขาจะเติม ไอ ดี อีกทีนึงเนาะ แล้วก็ คนแรกก็จะได้ไปนะครับน้องอ่าเป็นว่าเดี๋ยวพี่สุ่มให้ดูดีกว่าพี่อาจอาจจะอธิบายไม่เข้าใจเนาะนี่อ่ะ เข้ามาแล้วอือ นี่เลยเนาะเนี่ยถ้าเมื่อกี้ตัวมันเล็กไปนี่นะครับ อ่านข้างบนก็ได้แล้วนี่นี่ ไอ ดี เกมการันตีเติมของตอนสิบโมงเช้าจำไว้เลยตอนสิบโมงเช้าถ้าใครไม่ว่างนะว่าถ้าสิบโมงเช้าแบบเฮ้ยผมเรียนออนไลน์อยู่ไม่ว่างก็คือหกโมงเย็นก็คืออีกหนึ่งโอกาสนะครับน้อง มันไม่ใช่ว่าแค่แบบ ยังไงอะแค่วันเดียวนะคือทุกๆวันของสิบโมงกับหกโมงเย็นนะครับน้องๆก็คือว่าเขาเติมแค่สอง ไอ ดี ภายในหนึ่งวันเนาะ สุ่มครั้งละสามสิบ point นะครับเดี๋ยวพี่จะสุ่มให้น้องๆได้ดูกันก่อนนะครับหนึ่งทีนี่ เพื่อ จะได้ไม่งงสมมุติพี่เป็น บี หนึ่ง เนาะมันจะมี บี หนึ่ง กับ บี สอง นะก็คือตัวพี่แล้วก็ตัว Copy พี่ อ่ะไป อ่ะเห็นปะอันนี้ไม่ได้นะครับน้องๆก็คือว่า เขายังไม่ได้เติม ไอ ดี นะครับก็คือว่ามีคนได้ไปแล้วเข้าใจปะ ก็คือคนแรกได้ไปคนที่สองไม่ได้นะครับก็คือมาช้าเนาะก็เดี๋ยวสุ่มตอนตามเวลาเขาเลยนะสิบโมงก็หกโมง ก็ก่อนที่พี่จะไปกดสุ่มอีกรอบที่จะได้ ไอ ดี นะครับน้องๆก็คือว่าพี่จะขึ้นเมลที่พี่จะแจก ไอ ดี ก่อนเนาะถ้าใครจำคลิปนี้ได้นะครับก็คือคลิปที่ teekung ให้ ไอ ดี พี่มานะครับน้องพี่ก็จะแจกเลยแล้วกันนะครับ นี่ก็เป็นเมลนะครับน้องส่วนรหัสเดี๋ยวพี่จะท้ายคลิปแล้วกันเนาะ ใส่กันยังเมลอะรีบใส่นะครับน้องเดี๋ยวแบบ ไม่ได้อีกอ้อแล้วก็ อย่ามาโวยพี่นะว่าทำไมพี่แจก ไอ ดี แบบนี้นะครับพี่อยากให้ทุกคนมีสิทธิ์ได้ ไอ ดี นะครับน้องๆไม่ใช่ว่าแบบว่าพี่สุ่มแจกคนใดคนหนึ่งได้มันจะรู้สึกแบบว่า หมดกำลังใจคนอื่นอะที่แบบว่าเขาก็แบบยังไงอะ เป็นพันคนเลยนะครับที่มากดไลค์คลิปนั้นของพี่อะก็คือพี่อยากให้หนึ่ง ในหนึ่งพันคนอะมีมีสิทธิ์ได้ทุกคนนะครับในพันคนอะ มาไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวกดสุ่มอีกทีแล้วกันนะครับน้องๆก็คือก็คือออก ไอ ดี เนาะ นี่คือว่าถ้ามี ไอ ดี วงล้อมันจะหมุนอย่างนี้นะครับน้องๆนี่ก็คือเวลาสิบโมงย้ำอีกทีสิบโมงสิบโมงสิบโมงเช้าเออใช่สิบโมงเช้าแล้วก็หกโมงเย็นเนาะนี่มันจะออก ไอ ดี สกานะครับก็คือว่าออกมาแล้วหนึ่ง ไอ ดี ปุ๊บ แล้วถ้าพี่กดอีกทีนึงมันก็คือไม่ได้นะครับน้องๆก็ต้องรอหกโมงเย็นเนาะเข้าใจปะเข้าใจที่พูดที่พี่พูดปะเนี่ยก็คือว่าสิบโมงออกหนึ่ง ไอ ดี แล้วก็หกโมงเย็นออกอีกหนึ่ง ไอ ดี วันหนึ่งออกแค่สอง ไอ ดี ถ้ามีคน เออเฮียถ้าใครมันนั่งรอแล้วมันคนเดียวได้สอง ไอ ดี ขึ้นมานี่คุ้มจัดเลยนะสุ่มครั้งละสามสิบ point เองอะ ถูกจัดอะไอ้เฮีย คุ้มจัดเลยนะ ก็คือเสียเสียแค่หกสิบอ้อ พี่ลืมบอกนะครับน้องไอ้สุ่มครั้งแรกอะที่พี่กดสุ่มอะมันไม่ point ไม่หายไปนะครับก็คือว่าเราไม่ได้ ไอ ดี ใช่ไหม point ก็ไม่ได้หายนะสามสิบอะ point ก็ยังอยู่นะครับก็ฝากไว้ด้วยเนาะกับเว็บ Diamond Rare นะครับน้องสำหรับใครที่สนใจแบบอยากได้ ไอ ดี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะแต่ก็ต้องแบบว่าต้องเร็วอะก็คือต้องไวนะครับก็คือต้องนั่งนั่งรอเลยอะ สักเอ่อสามโมงห้าสิบเก้าอะนั่งรอได้เลยแล้วก็กดสุ่มกดสุ่มกดสุ่มรอเลยเพราะว่าเดี๋ยวสิบโมงอะแอดมินเขาจะเติม ไอ ดี เข้าไปนะครับก็ขอให้น้องๆโชคดีกันเนาะเอาเป็นว่าท้ายคลิปพี่ขอแจกเอ้ยขอเปิดรหัสแล้วกันก็คือ ไอ ดี ที่พี่แจกโอ้โห ไอ ดี อย่างตึงอะ จะขึ้นรหัสแล้วนะพร้อมมาหรือยัง ใครอยากได้ ใส่รอยังใส่เมลรอไปแล้วนี่เปิดเมลไปแล้วอะรหัสจะเปิดแล้วนะ อ๋อแล้วไม่ใช่ว่าพี่แจก ไอ ดี แล้วหายกันไปเลยนะ ปกติ ช่องพี่ก็แจก ไอ ดี บ่อยแล้วนะครับน้องๆก็อย่าเพิ่งหายไปไหนเนาะก็ติดตามช่องพี่ไปเรื่อยๆเนาะอ่ะอันนี้ก็คือรหัสผ่านนะครับน้องๆแล้วก็ส่วนขวามือก็จะเป็น เอ่อรหัสยืนยันนะครับน้องๆถ้าใครได้ไปก็คอมเมนต์บอกพี่ด้วยนะครับว่าว่าผมได้นะครับผมเข้ามาได้แล้วอะไรเงี้ยคนอื่นเขาจะได้ไม่ต้องเสียเวลากรอกเข้าไปนะครับน้องๆ เรียบร้อยยัง เอาเป็นว่าถ้าใครชอบที่พี่ทำคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องพี่ด้วยนะครับ แล้วก็ขอบคุณเว็บไดมอนด์ด้วยนะครับเขาเป็นสปอนเซอร์พี่กับคลิปนี้นะครับน้อง ไปแล้วนะครับน้องๆบ๊ายบาย